เช็คระบบไฟชาร์จรถมอเตอร์ไซค์นะครับ สีเขียว ของ Honda คือดิน สีเหลืองคือไฟแสง ไฟแสงรอบเดินเบาจะมาประมาณ 10.6 นะ ส่วนไฟชาร์จ สีขาว เป็นกระแสสลับนะ รอบเดินเบาก็จะมาประมาณ 23 22 23 24เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ยอยู่ range เนี้ยรอบเดินเบา ส่วนตรงกลางคือ เป็นไฟ DC นะ ต้องปรับโหมดให้เป็น DC ก่อน 14.37 นี่คือไฟชาร์จเข้าไป กระแสที่ป้อนเข้าแบตเตอรี่ 14.36 37 นะ ส่วน สีแดงอีกเส้นหนึ่งที่อยู่ขั้วนี้ คือไฟที่เอาไปใช้เลี้ยงระบบ จะมาเต็มที่อยู่ที่ 13.69 68 หรือจะตัดอยู่ที่ประมาณ 13.8 นะ ลองเร่งเครื่องดูนิดนึง นี่คือขั้วที่ใช้เลี้ยงระบบ ทั้งระบบเลยทั้ง ระบบไฟทั้งระบบ ทั้งกล่องทั้ง นี่นะ ไฟก็จะแรงดันอยู่ที่ประมาณนี้ เอาไปใช้เลี้ยงส่วนต่างๆที่ใช้ไฟทั้งหลายเนี่ยนะครับที่เป็น 12 โวลต์อ่ะ หรือแม้แต่ปั๊มติ๊ก โดยที่ไฟสายแบตเตอรี่จะมาจากเส้นนี้เข้ามาอยู่ในวงจรของไดชาร์จแล้วก็ออกมาเส้นนี้ จะมีไฟเลี้ยงตลอดเวลานะเส้นนี้ ต่อตรงมาจากแบตเตอรี่เลย ผ่านฟิวส์มาพวกเนี้ย ที่มันขึ้น 14 กว่าเนี่ย เสียง 4.37 นี่นะครับ นี่ขณะปิดเครื่องนะ แม้แต่ปิดกุญแจก็จะมีไฟ เข้ามาที่เส้นนี้ก่อน เข้ามาเส้นนี้แล้วออกตรงนี้ตลอดเวลา ขณะนี้ ปิดกุญแจอยู่นะ เช็คให้ดูนี่ ไฟในหม้อแบตมี 13.02 ไฟจะเข้าหม้อแบตผ่านฟิวส์มาเข้าเลี้ยง เข้ามาปรับแรงดันที่คัทเอาท์ไดชาร์จตัวนี้แล้วมันก็จะออกมาส่งตรงนี้ไปสวิตช์กุญแจ เพื่อให้สวิตช์กุญแจเปิดไปใช้ อุปกรณ์ต่างๆ นะ จะมี หลังคนนี้คือสายดิน ดูดีๆปลั๊กข้างช่องเนี่ย สีเขียวนี่คือ กราว เอาไปสวิตช์กุญแจ แบตเตอรี่ ขดลวดไฟชาร์จ ขดลวดไฟแสง จะเห็นว่าตอนนี้ ถอดคัทเอาท์ไดชาร์จมาแล้วนะ เครื่องจะไม่ติด เพราะว่าไม่มีไฟมาเลี้ยงสวิตช์กุญแจ เห็นไหมเนี่ยปิดเปิดก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเพราะว่า นี่ครับ นี่คือไฟจากแบตเตอรี่ เห็นไหม 1.9 ใช่ไหมแต่เส้นนี้ปกติถ้าเกิดว่าเสียบคัทเอาท์เข้าไปอ่ะมันจะมีไฟขึ้น จะมีไฟย้อนกลับมาเส้นนี้ แต่ปรากฏว่าไม่มีเลยนะนี่เป็น MV นะมันคือไม่มีกระแสเลยครับไม่มีกระแสอะไรเดินมา ฉะนั้นถ้า ไอ้คัทเอาท์ไดชาร์จตัวเนี้ย เสีย มันก็ทำให้เปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟไม่มาเลี้ยงแม่ปัดไม่ติด หรือสตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ได้เลยเครื่องดับ ตัวเนี้ยนะของรุ่นใหม่ๆรุ่นหัวฉีดเนี่ย รอบเดินเบา ขดลวดไดชาร์จที่ดีของ scoopy i หรือ Honda ทั่วไป วัดด้วยกระแสสลับ เร่งเครื่องนะครับ เร่งเครื่องก็จะอยู่ที่ประมาณขึ้นไปเรื่อยๆครับ อาจจะถึง50ด้วย 43 42นะครับ เสร็จแล้ว ดูไฟแสงสีเหลืองเส้นสีเหลือง วัดสีเหลืองแล้วนะ รอบเดินเบา10เร่งเครื่องนะ นี่คือคัทเอาท์ที่ดีนะครับเขาจะคง ระดับแรงดันไว้ที่ ไม่ให้เกิน12ตัวนี้อยู่ที่10กว่า 10.6 เพื่อป้องกัน หลอดไฟขาดนะ ป้องกันไฟเกินนะคัทเอาท์ตัวนี้ใช้ได้ดีนะครับ คุมกระแสได้อยู่